Defect อยู่บ้างโดยเฉพาะราวบันไดเลยคือรายละเอียดของงานที่ดีไซน์ที่เป็น retail ของ flagship วันนี้มันค่อนข้างที่จะถูกดีไซน์ออกมาอีกแบบหนึ่งมันจะแตกต่างจาก retail ทั่วไปที่วันนี้ถ้าพี่ๆเดินเข้ามาตัวริบบิ้นข้างบนก็มีราวบันไดมีธีมอะไรของมันอีกเยอะแยะแต่ผมอยากเล่าบรรยากาศให้ฟังถึงว่าทำไมเรามาถึง generation นี้ ผมขอย้อนไปการเปิดช็อปของ AIS ในอดีตสัก3 generation ใหญ่ๆนะครับว่าท่อนแรกที่เราเปิดมาเป็นช็อปเนี่ยถ้าพี่ๆยังเคยใช้มือถือยุคนั้นเนี่ยช็อปของเราส่วนใหญ่เป็นงานให้บริการคืองาน service เข้ามาชำระค่าบริการเปลี่ยนซิมทำธุรกรรมต่างๆที่มันเกิดขึ้นจากท่อนนั้นแล้วก็เริ่มทยอยกลับเข้ามาสู่รุ่นที่2ที่เริ่มมีงาน service บวกกับงานขายขึ้น ปลายก็จะเริ่มมีตัวนี้เป็นยุคที่3แต่ระหว่างทางมันจะมีย่อยอยู่แต่ตัวนี้ยุคที่3ที่เราต้องการงานขายที่มีงานเป็นพื้นฐานอยู่คืองานบริการที่ทาง AIS เองก็เข้มแข็งอยู่ความเป็นมืออาชีพของ AIS ที่เข้มแข็งอยู่เราจะเก็บตรงนั้นไว้แต่การขายตรงนี้เราพยายามทำที่เราเรียกว่า flagship เราต้องการตรงนี้เป็นเรือธงเรามีช็อปอยู่ทั่วประเทศเนี่ยทั้งของเราเองและของ partner ประมาณ600เรือธงลำนี้คือเรือธงที่เราจะลองทำให้ดูว่าการเดินต่อในช็อป retail ที่เป็น retail ในอนาคตเนี่ยธีมมันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างเราใช้ตรงนี้เป็นตัว learning แล้วก็ปรับเปลี่ยนนโยบายของเราไปเรื่อยๆแต่ธีมตรงนี้ที่เราเลือกมาทำไมเราเลือก area ตรงนี้ซึ่งเป็นใจกลางของกลุ่มของคนรุ่นใหม่ เราเลือกตรงนี้มาเพราะว่าธีมของการดีไซน์ช็อปนี้ที่เราบอกว่าแต่ละ generation ที่มาเนี่ยมาด้วยเทรนด์ของเทคโนโลยีที่เปลี่ยนพฤติกรรมลูกค้าที่เปลี่ยนผมเชื่อว่าพี่ๆหลายท่านเคยเข้าไปชำระค่าบริการที่ช็อปวันนี้หลายๆท่านเริ่มไม่ค่อยเข้าช็อปเพราะเริ่มใช้เรื่อง mobile app จะเป็นแอปของ AIS เองแอปของแบงก์อะไรก็ตามมันจะเริ่มสะดวกสบายมากขึ้นถ้าลูกค้าไม่เข้าช็อปธีมที่จะต้องทำเปลี่ยนแปลงไปก็รูปแบบของดีไซน์ของช็อปก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยตามทิศทางของเทคโนโลยีแล้วก็ทิศทางของลูกค้านั่นคือมาสู่ generation ที่เราเรียกตรงนี้ว่าเป็น AIS The Universe ครับผมขยายความท่อน AIS Universe ให้ทางพี่ๆเห็นนิดนึงว่าแล้ว AIS Universe คืออะไร Universe คือความเป็นตัวตนของคุณสิ่งที่จะขยายความเป็นตัวตนของคนผมใช้คอนเซ็ปต์ง่ายๆว่าเรามีอยู่3ตัวที่เราทำออกมาอันดับแรกคือเรื่องของคนน้องๆที่จะเข้ามาอยู่ในช็อปที่เราคัดสรรออกมาถ้าพี่รู้สึกได้เราพยายามเปลี่ยนธีมของน้องๆด้วยการที่ชุดก็ต้องเป็นไลฟ์สไตล์ของเขาจริงๆเพื่อจะรองรับกลุ่มลูกค้าที่เราเรียกว่าเราต้องการให้ช็อปนี้รองรับคนรุ่นใหม่ซึ่งคนรุ่นใหม่ที่เราพูดถึง ต้องไม่ใช่เรื่องของอายุมันเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์เพราะฉะนั้นสินค้าและบริการที่ทางพี่เอจะพูดถึงหลังจากนี้เนี่ยครับมันจะต้องรองรับคนรุ่นใหม่ซึ่งตรงเนี้ยเรามองแล้วว่าเป็นพื้นที่ที่กลุ่มวัยรุ่นก็เข้าได้กลุ่มคนรุ่นใหม่พ่อแม่ผู้ปกครองก็เข้าได้เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นว่าเฮ้ยต้องออกมาเพื่อรองรับวัยรุ่นเรามารองรับ ไลฟ์สไตล์ที่เป็น generation ของเขามากกว่า นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราเลือกตรงนี้ภายใต้ความเป็น Universe จริงๆ ตรงนี้ครับ ภายใต้ Universe เนี่ยเรื่องแรกเรื่องของน้องๆที่ช็อปเนี่ยอย่างที่เรียนว่าด้วยไลฟ์สไตล์ของน้องก็ต้องเปลี่ยน เราคัดสรรน้องๆมาให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ลูกค้าแล้วเนี่ยสิ่งตรงนี้น้องๆจะต้องเปลี่ยนแม้กระทั่งชุด เราพยายามเปลี่ยนปกติผมพูดง่ายๆ สีผมของน้องๆมาท่านถ้าเป็นช็อป AIS เมื่อก่อนเราไม่ให้ทำสีผมนะครับ เพราะเราต้องการคุมความเป็น professional ไว้ เราต้องการให้ลูกค้ามองเราว่าให้เราสุภาพ แต่ที่นี่เราปล่อยสีผมแบบพี่เมย์เข้าช็อปเราได้ นี่คือมาตรฐานเรา วันนี้ช็อปเนเจอร์เราใช้สีผมแบบนี้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนช็อปอื่นไม่ได้ เพราะเราคิดว่าไลฟ์สไตล์ของคนเปลี่ยน เราจะไปยึดติดกับแบบเก่าไม่ได้ว่า สีผมต้องดำใส่สูทใส่เสื้อเชิ้ตให้บริการ มันคงไม่ใช่บรรยากาศนี้แล้ว เพราะงานบริการงานขายมันมีตัวประกอบอีกหลายอย่าง ที่ไม่ใช่แค่ look จากภายนอกนั่นคือท่อนแรกที่เปลี่ยนแปลงไป ตัวที่เปลี่ยนแปลงอันที่สองคือเรื่องของ process การทำงาน บรรยากาศร้อนพอสมควรนะครับ ที่เปลี่ยนไปคือท่อนที่สองคือเรื่องกระบวนการทำงานคือเรื่องของ process ต้องเรียนพี่ๆอย่างนี้ว่า ที่ผ่านมาถ้าพี่ๆเข้าไปในช็อป AIS เนี่ยเริ่มต้นหน้าด่านแรกเราจะขอถามเรื่องดึงบัตรคิวอะไรต่างๆ วันนี้ต้องลองดูนะครับ แต่เรากำลังมองว่าบัตรคิวมันเป็น process ข้างหลัง เราต้องการเปิด free flow ที่ลูกค้าเดินเข้ามาในช็อปเราได้ โดยไม่ต้องระแวงว่าถ้าผมเป็นคู่แข่งล่ะทำไมมาถามผมที่หน้าด่านแรกว่าทำไมต้องถามเบอร์ก่อนมาติดต่อเรื่องอะไรเราต้องการให้ลูกค้าใครก็ได้เดินเข้ามาในช็อปโดยที่ไม่ต้องยุ่งกับกระบวนการแรก เราเปลี่ยนเราไม่มีระบบคิวในนี้ ระบบคิวจะวิ่งต่อเมื่อลูกค้าตัดสินใจที่จะซื้อละ เราปรับแล้วเราใช้ระบบเป็น SMS เมื่อก่อนดึงเป็น paper เข้ามาตอนนี้ลูกค้าแจ้งปั๊บ SMS ก็จะวิ่งเข้ามือแล้วคิว มันจะเช็ค คุณลูกค้าจะเดินไปถ้าคิวยาวเดินไปข้างนอกก่อนถึงเวลาก็จะมีเตือน ไม่ต้องบอกว่าเอ้ยผมต้องรออีก10คิว15นาที จะไปห้องน้ำก่อนก็ไม่ได้กลัวจะข้ามคิว ระบบมันจะกลับเข้ามาตรงนั้น นี่คือสิ่งที่ process มันจะเปลี่ยนกัน แต่ตัวสุดท้ายที่ไฮไลท์ที่สุดคือตัวของพี่เอที่มาคุยต่อคือ product ที่อยู่ในนี้ต้องเปลี่ยนด้วย มองเข้ามาเนี่ยวันนี้เองเราพยายามทำ product ซึ่งมันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ มองออกมาอาจจะเห็น majority ของการขายยังเป็น handset อยู่ แต่ใน long run เราจะเริ่มอุปกรณ์ที่ประกอบเข้ามา เราเริ่มมี IoT เข้ามา เราเริ่มมีหลาย ๆ อย่างที่นอกเหนือจาก handset เข้ามาที่นี่ที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์แต่ละท่าน แล้วก็ใน long run มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการ collaborate กับหลาย ๆ แบรนด์ที่เข้ามาอยู่ที่นี่ธีมของโซนต่าง ๆ ที่นี่จะเป็นโซนของ Universe คือความเป็นตัวตนของคุณ มันจะเป็นธีมกิจกรรมที่เราทำไว้ว่าลูกค้าเดินเข้ามาดีไซน์อะไรที่เป็นของคุณกลับไปเองได้ อย่างเรื่องข้างล่างเดี๋ยวเราจะให้ทางพี่ๆไปดู แล้วก็ถ้าพี่ๆใช้ iPhone อยู่เดี๋ยวเราจะปริ้นรูปลงใส่ เคสให้พี่ดูซัมซุงอะไรต่างๆที่เป็น Android อาจจะติดข้อจำกัดนิดนึงเนื่องจากเทคโนโลยีมันยังไม่ไป แต่ลองปริ้นกันไปดูว่าเคสก็จะเป็นเคสที่เป็นตัวตนของคุณ ต่อไปหลาย ๆ อย่างจะเป็นตัวตนของคุณนั่นคือธีมของ Universe ที่เราวางไว้ ที่จะรองรับกับกลุ่ม เราใช้คำว่าเป็น generation กับกลุ่มที่เหมาะสมให้มากที่สุดที่ไม่ได้เกี่ยวกับเชิงช่วงอายุ นี่คือธีมคร่าวๆที่อยากเรียนให้พี่ๆฟังว่าทำไมเราเลือกตรงนี้มาเป็น area ของการเดินต่อที่เป็น flagship store อันใหม่ของเรา แล้วก็อย่างที่บอกว่ารูปแบบที่ต้องการทำให้มันออกมาคือเป็นเรื่องของตัว digital lifestyle ที่เป็นตัว community เราไม่ได้ต้องการขายของโดยการขายของ เราต้องการให้ลูกค้ามีประสบการณ์กับสินค้า แล้วค่อยเข้ามาสู่ในกระบวนการขายของ เพราะงั้นโซนกิจกรรมข้างล่างเนี่ยจะเริ่มเป็น community ทุกๆ เดือนทุกๆ quarter จะมีกิจกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป เพื่อให้น้องๆเข้ามาให้ทุกๆ รุ่นเข้ามาแล้วรู้สึกได้ว่าเอ้ยไม่ใช่เข้ามาก็เจอแต่เครื่องเครื่องเครื่อง มีกิจกรรมที่มา convince ให้เกิดขึ้น ซึ่งจะมีโซนพวกนี้กลับเข้ามา นี่คือคอนเซ็ปต์คร่าวๆที่อยากเรียนให้พี่ๆทราบไว้ก่อนว่าทำไมเราเลือกที่นี่ เหตุผลที่เราเลือกที่นี่เพื่อจะเดินต่อให้รองรับสินค้าบริการในอนาคตเป็นยังไงบ้าง